ครับนี่เป็นการทำเฟสชิลที่บ้านนะครับ ทุกคนก็สามารถทำได้ขั้นตอนแรกนะครับนำฟองน้ำมา แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ปาดฟองน้ำให้ขนาดพอดีกับศีรษะนะครับ นี่คือขั้นตอนแรกครับพอเราตัดฟองน้ำได้เยอะเราจะได้ขนาดนี้นะครับ นี่คือการเราตัดเสร็จแล้วเตรียมตัวติดกับพลาสติก แล้วก็ส่วนที่2คือกระดาษกาวสองหน้า
ที่มันแหลมๆเนี่ย
นี่ก็เป็นการขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เป็นการติดกระดาษกาวสองหน้าครับ
อ้อหนูเป็นคนแกะออกได้ไหม
เสร็จแล้วก็รีดนะครับรีดนะครับแล้วก็ตัดต่อไปครับผม
ได้ไหมอะคะนะอ้อ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวนะ
จากนั้นเราก็ทำการลอกกาวออกเรียบร้อยนะฮะจากนั้นก็ขั้นตอนต่อไปครับ ก็นำยางยืดที่เราเตรียมไว้นะฮะ มาติดเข้ากับกาวสองหน้าที่เราเตรียมไว้นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือติดไว้ด้านในนะครับ
นี่ค่ะแกะออกดูวิธีการแกะนะคะ
จากนั้นนะครับก็นำ
ติดหัวเลย
กระดาษ เขาเรียกว่ากระดาษอะไรนะ
แผ่นใส
กระดาษใสพลาสติกตัวนี้ฮะที่เราเตรียมไว้มาคลุมเข้าอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นก็วัดที่ศีรษะ พร้อมกับวัดเห็นไหมฮะวัดขนาดของศีรษะเรียบร้อยก็ ตัดครับผม หัวใหญ่ก็ทำยาวนะครับ หัวน้อยก็ทำเล็กนะครับ ตามขนาดของหัวแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะ แต่ครับกลางๆไว้เพราะว่าตรงนี้เป็นยางยืดเราสามารถยืดเข้ายืดออกได้ครับผม นี่ฮะนี่เป็นการสาธิตในการทำนะครับ
แล้วก็เก็บแม็ก
จากนั้นก็เย็บแม็ก ทำการเย็บแม็กนะครับ
พี่ใหม่
ทำการเย็บแม็กครับสองข้างครับ
จะไปจับทำไม
เรียบร้อยแล้วครับผมเย้การทำทุกคนก็ทำได้ที่บ้านนะครับเด็กๆช่วยกันทำดีมากครับ
เอานะอ้อทำไม
นี่ฮะ
ติดผิด
เห็นไหมฮะ
ติดผิดด้าน
ไม่